เริ่มเลยนะคะ
พร้อมหรือยัง
โอเคค่ะ เริ่มเลยค่ะ
อ่ะพี่ใหม่คะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ใหม่คะเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่า
มเหสีน้อย
อ่าเล่าให้ฟังหน่อยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะพี่ใหม่
จริง ๆอ่ะมันเป็นเรื่องเรื่องที่ เอ่อจริง ๆ อ่ะพล็อตแบบเนี้ย ทุกคนจะคุ้นตากันดี ทุกคนจะจะรู้จักกันดีในในพล็อตแบบเนี้ยพล็อตง่าย
ค่ะ
ๆ แต่เราเอามาเล่าใหม่ในแบบฉบับของมเหสีน้อย
ค่ะ
ในความเป็นพีเรียด แต่โชคดีที่ทาง 2CJ เปิดโอกาสให้พี่ใส่อะไรได้อย่าง เต็มที่ประกอบกับพี่ออฟพี่ยอด
ค่ะ
ซึ่งเรารู้ว่าเราควรจะเสิร์ฟพี่ออฟกับพี่ยอดยังไงก่อน เพราะฉะนั้นสไตล์ของมเหสมเหสีน้อยมันก็เลยออกมาเป็น rom-com comedy อืม
เพราะชื่อเรื่องก็ค่อนข้างแปลกๆนิดนึงต้องหูด้วย
ใช่ ก็คือจริง ๆ แล้วอ่ะ องค์ชายสมัยก่อน
ค่ะ
เราจะพูดถึงองค์หญิงองค์ชายเลย เพราะว่าเรื่องเนี้ย ถ้าพูดง่ายๆคือจักรจักรวงวงศ์แต่เป็นจักรจักรวงวงในแบบฉบับของพี่ใหม่ ในแบบฉบับของพี่ยอด
ค่ะ
ที่อยากให้จักรจักรวงวงเป็นแบบเนี้ย เป็นเรื่องราวขององค์ชายที่มีมาเอ่อพระสนมหลายคน
อ่า
แล้วก็ยังคงต้องการพระสนมเพิ่มเข้ามาอีก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแต่คนหนึ่งหลังจากที่ถูกแต่งตั้งให้เป็นมเหเอ่อพระมเหสีเนี่ย ที่เหลือจะกลายเป็นมเหสีน้อย ก็คือก็คือเมียรองเออเมียน้อย
ค่ะ ก็พีเรียด
ทำไมพี่
แล้วทำไม
ทำไมอยากทำพีเรียดกันก่อน
เอออยากรู้
เออจริงๆอ่ะพี่อยากทำพีเด็ดอยู่แล้ว แต่ด้วยความตอนแรกก็เขาบอกว่าจากจากวงวงก่อนเขาบอกจากจากวงวงปุ๊บเอ๊ะมันจะออกมายังไงวะก็เลยก็เลยลองมาคุยกับกับทางทางทางพี่ยอดแล้วก็พี่พี่ออฟดู
ค่ะ
ปรากฏว่าเอ้ยเข้าทางว่ะ
อ่า
สนน่าสนใจเขาอยากได้ความทันสมัยเขาอยากได้ความอะไรที่มันนอกกรอบ นอกกรอบจากจากวงวงไป แล้วก็เปิดเขาเปิดโอกาสให้เราทำเราก็เลยเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบท เรื่องภาษาเรื่อง character ของนักแสดง หรือเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย เขาเปิดโอกาส เปิดกว้างให้กับเรา เราทำงานเรื่องเนี้ย ผมรู้สึกว่าผมสนุกมากอืม
พี่ใหม่ทำครั้งแรกใช่ไหมคะแต่โว
ถ้าจะเรียกว่าจากจากวงวงเจ้าหญิงเจ้าชายใช่ไหม
ค่ะ
เรื่องแรก
เรื่องแรกในชีวิตเลยเป็นผู้กำกับ
ใช่ ใช่
แต่พีเรียดเป็นแนวที่พี่ใหม่ถนัด
แล้ว ใช่
ใช่
ว่า
ใช่
มันทำให้ง่ายขึ้นด้วยไหมคะต่อให้เป็นเรื่องแรกแต่เราถนัดแนวพีเรียดอยู่แล้ว
ทำ เราก็ต้องทำตามคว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 ามต้องการของเราเดิมๆที่เราเราถนัดพีเรียด
ค่ะ
นั่นก็คือความความถูกต้องของของของศิลปะวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ สิ่งที่เราจะเติมเข้าไปนั่นคือความร่วมสมัยความทันสมัยของปัจจุบัน
อ่าแสดงว่าไม่เชยไม่
ไม่แน่นอน
เก่าแน่นอน
แต่ว่าตัวนักแสดงคือโอ้โห
อ่ะ ตัวนักแสดง
โอ้โห
ไม่ ไม่ ไหวว่า
อ่ะเชิญน้
โอ้
เคยดูจากจากวงวงไหมลูก
ทันไหมลูก
ว่าทันไหมทันไหมเคยไหม
เคยเล่นเนี่ยดิเคยเล่นไหม
อุ้ย
โอ้ยไม่ขนาดนั้นครับพี่ใหม่ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นครับ
เอาจริงเหรอ
แต่เคยดูเคยดูบ้างแต่ภาพมันก็ค่อนข้างเลือนลางมาเหมือนกันครับผมเคยไหมเคยไหมทันไหมน้อง
เคยดูแต่ว่าเลือนลางเหมือนกัน แต่มันเหมือนจะมีภาพจำอะไรบางอย่างเนาะว่ามันต้องเป็นแบบ
ๆอ่า
pattern นี้อะไรแบบเนี้ย่
ใช ต่อดีกว่าพี่ต่อเฮ้ย enjoy พี่ enjoy
อ่า
เคยดูค่ะเคยดูการแต่งกายอะไรอย่างเงี้ยเราก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็มเหสีน้อยก็อย่างที่บอกค่ะ ก็เป็นแบบเอ่อซีรีส์เรื่องแบบ comedy feel good
อืมอืม
เคยดูไหมครับ
ต่อ
เคยครับ เคยดูครับ
เอ้
แต่ไม่เคยเล่นครับครั้งแรกเลยครับ
ย เอ้ย
รู้ป่าวว่าจากจากวงวงต้องแบบเจ็ดเจ็ดสิบแปดสิบตอนหรือปะ
รู้ครับเล่น
แล้วเรื่องนี้ก็คือเจ็ดสิบแปดสิบตอนหรือปะ
อันอันนี้ไม่
ไม่ถึง
อ่ะอาจจะต้องมีซีซั่นสองครับถ้าอย่างนั้น
อ่าอ่า
พี่ใหม่บีฟยังไงบ้างคะบีฟน้องๆยังไงบ้าง
เอ่อ
ให้เล่นยังไง
ปกติมันมันเป็นวิธีการบีบของพี่ใหม่ในทุก
อะไรยังไง
ๆ เรื่องที่เจอนักแสดงที่ต้องมาเล่นพีเรียดกับเรา
ค่ะ
ความคิดคำพูดให้คิดแบบคนรุ่นใหม่ ให้คิดแบบคนยุคปัจจุบัน เพราะว่าเรากำลังทำทุกอย่างให้ให้คนคน Gen
วันดู
เออ Gen Z Gen Z ดู เพราะฉะนั้นคิดทำอาการกริยารู้สึกยังไงก็ให้เป็นอย่างนั้นให้เป็นเด็กเด็กรุ่นใหม่
อืมอืม
ปีหน้าจะได้ดูใช่ไหมพี่ใหม่
ได้ดูครับ
ตอนนี้ถ่ายทำถึงไหนแล้ว
ถ่ายทำไปได้สักประมาณหนึ่งแล้ว ซึ่งน้องๆกำลัง set up ตัวละครกัน ซึ่งผมชอบในสิ่งที่เขากำลัง set up กันอยู่ตอนนี้
อ๋อเรื่องคาดคาดไหลคาดหวังยังไงบ้าง จากจากวงเรื่องแรกของตัวเอง
อยากให้คนดูดูแล้วสนุกแล้ว แล้วก็ผมว่าต่างจากสิ่งจากพีเรียดที่ผมเคยทำ
ค่ะ
จากพีเรียดที่เคยเห็นงานของผม เรื่องนี้อะความเปิดโลกของของของพี่ออฟและพี่ยอดนะมันทำให้ผมสนุกกับงาน สนุกกับการดีไซน์ สนุกกับใส่การใส่ character ให้นักแสดงทั้งหลาย อืม
อ่ะพี่หน่อยฝากหน่อยค่ะ ปีหน้า
ปีหน้าได้เจอกันแน่ๆมเหสีน้อย เอ่อซีรีส์ rom-com ที่ feel good
ค่ะ
รับรองได้หัวมากกว่ายิ้มอ่ะ
อ๋อ
เออ
อืม
พระนางเรายังไงคะฝากฝากหน่อยไหม
อ่ะ
ครับเอาน้องฝากก่อน
ได้ก็ฝากซีรีส์มเหสีน้อยด้วยนะคะ คือมันครบเครื่องจริง ๆ แบบเป็นคนถ่ายเองก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยสนุกอะแบบเออ เรื่องราวมันสนุกแล้วก็แบบมันดูแล้วมันยิ้มตามอะค่ะ
ครับก็อย่างที่พี่ใหม่ได้บอกไปแล้วก็น้องได้บอกไปแล้วเนาะคือซีรีส์เรื่องเนี้ยถ้าจะใช้คำนิยามแล้วกันผมรู้สึกว่าเป็นซีรีส์ romantic comedy แต่ว่าตัว setting เนี่ยผมขอใช้คำว่าเป็นอดีตแห่งอนาคต คือมันมีความร่วมสมัย modern แต่ว่าเราจะแอบเราจะอ่าความมีกลิ่นอายของ period เนี่ยมีแน่นอน แต่มันจะมีกลิ่นอายของความเป็น modern เข้ามาเป็น Easter egg ให้ทุกคนได้ติดตามอยู่เสมอ ซึ่งตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าดูแล้วมันสนุกมันดูแบบ เหมือนจะไร้กฎเหมือนจะไร้เหมือนเหมือนแบบดูแล้วแบบเอ๊ะ อาจจะคาดถึงหรือคาดไม่ถึง เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนคอยรอติดตามว่ามันจะสนุกแค่ไหน มันจะไม่ใช่แค่รอ romantic comedy แน่นอนส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันมีทั้งเรื่องครอบครัว เรื่องอาราชวงศ์ต่างๆ ซึ่งหลายอย่างเราก็อาจจะอิงมาบ้างอ่าแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีความยืดหยุ่นตรงนี้ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเสน่ห์ของเรื่องนี้อย่างที่ทุกคนได้บอกเล่นแล้วสนุกอ่ะอยากไปต่อบทเนี่ยอ่านแล้ววางไม่ได้เลย
เหมือนอย่างเหมือนเหมือนอย่างไอตัวที่โปรยอยู่ข้างล่างน่ะ บอกว่าเรื่องมันน้อยแต่ดราม่ามันเยอะ
อืมถูกต้องถูกต้อง
มันมีดราม่าจริงๆ แต่จะจะดราม่าแบบเข้มข้นหรือจะดราม่าแบบ comedy อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูกัน
ต้องรอดู
อ่ามือพี่ใหม่การันตี
ครับ
แน่นอน
แน่นอน
ขอบคุณนะคะ
คร
ขอบัคุณมากครับ
บขอบคุณครับสวัสดีครับ